โอ้สดๆเลยนะคะ แต่ว่าลูกเล็กมากเลยชุดนี้ โดนฝนไปจะหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชมพู่พลาสติกค่ะ สีชมพูหูหู น่าทานมากไหนลองสิ นี่ อุ้ย สวยมาก สมแล้วที่ชื่อชมพู่พลาสติกนะคะ เหมือนพลาสติก นี่ เต็มต้นเลย นี่ แล้วก็ร่วงเยอะมากนะคะ ไม่ได้เดินมาดูท้ายสวน โห ต้นนี้นี่คือดกแล้วก็คุ้มจริงๆ ไปหาพันธุ์มาปลูกกันไว้นะคะ อร่อยนะ จะกินสดหรือว่าทำน้ำจิ้มกินแบบชื่นใจมาก ว่าแล้วเดี๋ยวต้องเก็บซะหน่อย นี่ เอาไว้แบ่งตัวกระแตกระจ้อน ในสวนนะคะ ชมพู่พลาสติกค่ะ